สวัสดีครับ ผมน็อต เรียนที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม วันนี้ผมจะมาถามความรู้สึกนักศึกษาทำไมถึงเลือกเรียนที่มหาลัยแห่งนี้ ไปชมกันเลยครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อกล้องครับผม
ทำไมถึงอยากมาเรียนที่มหาลัยแห่งนี้ครับ
เพราะผมเล็งเห็นว่าการที่เรียนมหาลัยแห่งนี้ ถ้าผมเรียนจบไปมันจะทำให้ ผมมีการงานทำที่ดีนะครับผมในอนาคต
ขอบคุณครับ
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบูมครับเรียนโยธาครับ
ทำไมถึงเลือกเรียนมหาลัยแห่งนี้ครับ
ก็ตอนที่อยู่ม.6 ก็ดูมาเรื่อยๆว่าจะเข้ามหาลัยแล้วก็ไปดูมหาลัยศรีปทุมก็เป็นมหาลัยที่มีคุณภาพครับเป็นมหาลัยเอกชนที่ก็ดี แบบหลากหลายดีครับ ให้เราได้เรียกหลายสาขา
ขอบคุณครับ
ครับ
คนที่สามครับ ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อโอ๊คครับ
ทำไมถึงเลือกเรียนมหาลัยแห่งนี้ครับ
ทำไมถึงเลือกเรียนแห่งนี้นะครับ เพราะว่า มันเข้าง่ายครับ เพราะว่าจ่ายค่าเทอมแล้วก็เรียนได้เลยครับ แค่นี้เลยครับ ครับ
ตัวผมที่เลือกมาเรียนมหาลัยแห่งนี้เพราะมันใกล้บ้าน ผมได้อยู่ใกล้ครอบครัวครับ ขอบคุณครับ